สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับช่องที่จะอัปเดตข่าวสารในโลกคริปโตและเศรษฐกิจแบบเข้าใจง่ายนะเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงโลกการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้นะถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับเช่นเคยนะวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือการลงทุนนะเพื่อนๆควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและพิจารณาความเสี่ยงก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะครับ เรื่องร้อนแรงที่สุดนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นั้นเนี่ย คือการที่ทางอีริกทรัมป์นะครับลูกชายของทรัมป์นะออกมายืนยันนโยบายสุดฮือฮาของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับที่เตรียมจะยกเว้นภาษี Capital Gain นะสำหรับคริปโตที่มาพัฒนาบนแพลตฟอร์มในสหรัฐอเมริกานะครับเช่นพวก Algorand Ripple และ Cardano นะ แต่ข่าวร้ายก็คือคริปโตนะครับที่เป็นโปรเจกต์ที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยอาจจะเจอภาษีนะครับสูงถึงประมาณ 37% นะครับซึ่งเป็นแรงกดดันอย่างหนักสำหรับโปรเจกต์ต่างชาตินะที่จะเข้าไปยึดตลาดในทางสหรัฐอเมริกานะครับ และอีริกทรัมป์นั้นเนี่ยยังเน้นย้ำนะว่าการยกภาษีครั้งนี้เนี่ยจะทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นศูนย์กลางของคริปโต ของโลกนะพร้อมกล่าวโจมตี SEC และแกรี่เกนสเลอร์นะที่เคยปราบปรามวงการคริปโตภายใต้รัฐบาลของไบเดนนะครับโดยทรัมป์เองนั้นเนี่ยชูนโยบายการปฏิรูปนะที่เรียกว่า Sane Regulation นะให้คริปโตเข้ามาอยู่ในงบดุลของรัฐบาลนะเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจในอนาคต ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเอริกทรัมป์ยังเปิดตัวโปรเจกต์ World Liberty Financial นะครับซึ่งเพิ่งทุ่มซื้อ Ethereum Chainlink และ Aave มูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่กระตุ้นราคา ให้ราคาคริปโตเนี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วนะสะท้อนให้เห็นถึงโอกาสการเติบโตครั้งใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะครับ นโยบายนี้นั้นเนี่ยไม่เพียงแต่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำเท่านั้นนะแต่มันยังส่งผลกระทบ ต่อภูมิภาคอื่นๆในโลกนะโดยเฉพาะยุโรปเองนะที่กำลังถูกผลักดันให้มาสนใจ Bitcoin อย่างจริงจังด้วยนะครับ และล่าสุดทางซาร่ากราฟโฟบนะสมาชิกสภายุโรปได้ออกมาเรียกร้องให้ประเทศในยุโรปเรียนรู้จากเอลซัลวาดอร์นะครับซึ่งลงทุนใน Bitcoin และทำกำไรได้กว่า 100% ในเวลาไม่กี่ปีนะครับโดยซาร่ามองว่า Bitcoin คือตัวเลือกที่มั่นคงในช่วงเศรษฐกิจผันผวนนะครับ และโจมตีนโยบายดิจิทัลของดิจิทัลยูโรของยุโรปนะครับว่าอาจนำไปสู่การควบคุมทางการเงินที่เข้มงวดเกินไปนะ ก็เรียกว่าการเคลื่อนไหวของซาร่านั้นเนี่ยสะท้อนถึงความจำเป็นที่ยุโรปจะต้องสร้าง Bitcoin Reserve นะเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อและเปลี่ยนโอกาสและเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจให้เท่าเทียมและยั่งยืนนะครับ ถ้าเราดูไปที่ภาพใหญ่แล้วเนี่ยการแข่งขันเพื่อสร้าง Bitcoin Reserve กลายเป็นสงครามเย็นทางเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับซึ่งไม่ได้จำกัด แค่ยุโรปนะครับและสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะ ก็เรียกว่าสงครามเย็นทาง Bitcoin นะครับ Cold War of Nation Bitcoin Reserve นะครับกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะสหรัฐจีนญี่ปุ่นและรัสเซียต่างเริ่มนะครับแสดงถึงความเคลื่อนไหวที่จะสะสม Bitcoin นะเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ถือครอง Bitcoin จากการยึดทรัพย์กว่า 207,000 BTC นะสำหรับทางสหรัฐอเมริกานะครับส่วนจีนเองแม้จะปราบปรามคริปโตนะแต่กลับกลายเป็นผู้ถือครองอันดับ 2 นะครับ รองจากสหรัฐอเมริกาจากการยึด Ponzi Scheme ต่างๆนะในขณะเดียวกันรัสเซียก็พยายามใช้ Bitcoin นะเพื่อลดผลกระทบจากการคว่ำบาตรนะเพื่อซ้อนให้เห็นว่า Bitcoin ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ดิจิทัลอีกต่อไปนะแต่กำลังกลายเป็นอาวุธทางการเงินในเวทีโลกด้วยนะ ในฝั่งของ Stablecoin นะครับ และ Stablecoin นั้นเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะ Ripple นั้นเนี่ยกำลังจะเปิดตัว Ripple USD นะหรือชื่อย่อนั้นเนี่ยก็คือตัว RLUSD นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดผู้เชี่ยวชาญระดับโลกและมุ่งสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับStablecoin นะครับโดยเน้นความน่าเชื่อถือและการใช้งานจริงในการชำระเงินข้ามพรมแดนนะรวมถึงการรองรับระบบการเงินแบบ DeFi นะครับ ส่วนทาง Cardano เองก็แรงไม่แพ้กันนะโดยชาวกินสันนั้นเนี่ยประกาศนะว่า Cardano ใกล้ที่จะถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่นะครับด้วยการปฏิรูประบอบการปกครองแบบกระจายศูนย์กระจายอำนาจผ่าน Change Hard Fork นะครับและแผนโวแตที่จะให้ผู้ถือ ADA มีอำนาจในการกำหนดทิศทางของเครือข่ายอย่างแท้จริงนะครับซึ่งเป้าหมายของ Cardano คือการเป็นเครือข่ายที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้นะในปี 2025 นะครับ ส่วนราคาของ Bitcoin นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยทำ all time high ใหม่อีกแล้วนะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 107,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะครับตัว Bitcoin นะเทียบ กับตัว Indicator MVRVC Score นั้นเนี่ยในช่วงที่เป็น bull run นะครับ ปี 2000 2017 นะและปี 2020 นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยจะไปแตะที่ค่าประมาณสัก 7 นะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะทำ lower high นะตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ที่ค่า 3 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดขีดเส้นสีขาว trend line ตรงนี้เนี่ยจุดที่น่าจับตามองคือที่ประมาณสัก 5 นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าอ้างอิงตาม cycle ก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าเราจะยังไม่ไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะครับ ยังมีโอกาสนะที่จะ วิ่งขึ้นไปต่อนะสำหรับตัว Bitcoin นะการเคลื่อนตัวตรงนี้คล้ายๆนะกับช่วงปลายปี 2020 เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เป็นปีที่ Bitcoin halving เหมือนกันนะ ตอนนั้นเองนั้นเนี่ยตัว MVRVC score เนี่ยมีค่าอยู่ประมาณช่วงนี้นะประมาณสัก 3 นะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 3 นะก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะ ซึ่งราคา Bitcoin ก็ขดๆอยู่ประมาณช่วงนี้นะต้องมาลุ้นกันว่า ตรงนี้เองนั้นเนี่ยจะเหมือนกับช่วงปลายปี 2020 หรือเปล่านะของตัว Bitcoin นะครับ ปีนี้นั่นเนี่ย cycle นี้เป็น cycle ที่เรียกว่า Forbes นั่นเนี่ยเขียนนะว่าเป็น The Cold War of Nation Bitcoin Reserve นะครับ ซึ่งประเทศต่างๆนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ยุโรป จีน รัสเซีย ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยดูเหมือนมี reaction นะครับที่จะเก็บนะตัว Bitcoin เข้าไปใน Reserve ของตัวเองด้วยนะ ส่วนเหรียญอื่นๆนะครับตัว Ethereum นะเหรียญคริปโตที่มีมูลค่าทางตลาดเป็นอันดับ 2นะครับรองจากตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ราคาทะลุไปที่ 4,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH แล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้อยู่นะสำหรับตัว ETH นะครับผมยังมั่นใจว่า ETH จะสามารถทะลุขึ้นไปได้นะภายในอาจจะเดือนนี้นะครับหรือ ช่วงมกรานะครับทะลุ 4,000 ตรงนี้ไปได้ ETH เนี่ยเคยทำจุดสูงสุดไว้ที่ประมาณสัก 5,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะครับ ก็ จับตาดูกันต่อไปนะสำหรับตัว ETH นะครับตัว XRP เองก็แรงไม่แพ้กันนะปัจจุบันนั้นเนี่ย มูลค่าตลาดขึ้นกลับมาเป็นอันดับที่ 3 นะครับแซงตัว Solana และก็ USDT ขึ้นมาได้แล้วนะ ตัว XRP นั้นเนี่ย ในช่วงวันนี้นะถ้าดูใน Time Frame Daily นั้นเนี่ย เมื่อวานผมทำคลิปอัปเดตนะครับก็ยังวิ่งอยู่ channel ตรงนี้อยู่นะยังสู้กันระหว่าง bull กับ bear นะครับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงในขณะเดียวกันก็ทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นแต่สุดท้ายวันนี้สามารถที่จะทะลุนะครับแนว รับตรงนี้ขึ้นไป แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะสำหรับตัว XRP นะครับ ต้องลุ้นกันว่าจะไปแตะที่3เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP หรือเปล่านะครับ ซึ่งราคาของ XRP ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่า สูงสุดนะในรอบตั้งแต่ปี 2018 นะครับ 7 ปีประมาณสัก 7 ปีนะ กลับมานะครับหลังจากช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2020 นั้นเนี่ยโดนคดีฟ้องร้องกัน เยอะเลยนะสำหรับตัว XRP นะครับทำให้ในช่วง นั้นเนี่ยราคาช่วงปี 2020 นั้นเนี่ย หลายเหรียญทำจุดสูงสุดได้นะในช่วงนี้นะ ปี 2021 แต่ XRP ไม่สามารถที่ขึ้นไปได้นะ เพราะฉะนั้นมีคดีความนะกับ SEC อยู่นะตอนนี้ก็ยัง ongoing อยู่นะสำหรับคดีความกับ SEC นะแต่ว่า ดูเหมือน ปีนี้นั้นเนี่ยจะเป็นปีที่ตลาดคริปโตนั้นเนี่ยจะ มีสภาพแวดล้อมที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากรัฐบาล สหรัฐอเมริกานะครับและก็ได้รับการ adoption การยอมรับมากขึ้นนะกว่าทุกๆ cycle ที่ผ่านมาเลยนะครับดังนั้น XRP ก็มีโอกาสที่จะชนะคดีนะครับกับทาง SEC อยู่เหมือนกันนะหลุดคดีตรงนั้นนะครับ สำหรับตัว ADA เองนะกลับมาที่ยังอยู่ที่1เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ADA อยู่นะครับ ยังอยู่ที่แนว รับตรงนี้อยู่นะ ก็คล้ายๆกับในช่วงปลายปี 2020 นะครับ สำหรับตัว ADA Dogecoin นะครับ Dogecoin ยัง วิ่งอยู่ใน channel ตรงนี้อยู่นะสำหรับตัว Dogecoin ดูเหมือน หลุดนะครับหลุดที่แนวรับตรงนี้ลงมานะแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นการสู้กันระหว่าง bull กับ bear นะครับอยู่ใน channel ตรงนี้ต้องลุ้นว่าจะหลุดนะครับที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะ เปเป้นะเปเป้เขาเป็นอีกหนึ่งเอาตัว meme coin นะครับ ก็ดูเหมือนยังวิ่งที่ channel ตรงนี้อยู่นะสำหรับตัว เปเป้นะครับ <coughs> cycle ที่แล้วเนี่ยผมไม่ค่อยพูดถึงพวก meme coin อะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่าผมคิดว่า พวก meme coin ก็เป็นอีกหนึ่ง โปรเจกต์นั้นที่น่าจับตามองนะเป็นเหมือนemotion we have emotion economic เหมือนกันนะครับที่คนก็ซื้อนะครับ เพราะมันมีความสนุกนะครับมีความตลกมีเรื่องเล่านะ ก็เป็นเหมือน emotion marketing นะครับ มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับตัว meme coin ทั้ง ไม่ว่าจะเป็น Dogecoin Shiba นะครับหรือแม้แต่ตัว Pepe นะแต่แน่นอนว่า ราคาค่อนข้างเหวี่ยงนะครับเวลาที่เข้าสู่ bear market นั้นเนี่ยการย่อตัวต่ำลงมาระดับ 80% นั้นเนี่ย เป็นไปได้เลยนะสำหรับตัว meme coin นะครับ อย่างเปเป้นะ ย่อตัวต่ำลงมาในช่วงปี 2024 กลางปีนะครับ จุดต่ำสุดในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยย่อตัวมา 60% นะครับ 66% โซย่อตัวต่ำลงมานะครับหลังจากที่ทำจุดสูงสุดใหม่นะBNB ก็ยัง เพิ่งทำจุดสูงสุดใหม่นะครับเมื่อช่วงวันที่ 4 เดือนธันวานะครับ Chainlink ย่อตัวต่ำลงมานะในช่วง 2 วันที่ผ่านมานี้นะครับ Polygon นะครับ อย่าง ภาพใหญ่เนี่ยดูเหมือนจะทำ จุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลง นะครับแต่ถ้ามองภาพเล็กเข้าไปเนี่ยก็ ยัง test นะที่ประมาณสัก58 เซนตรงนี้อยู่นะครับเป็นแนว รับตรงนี้อยู่นะต้องมาลุ้นว่าจะทะลุนะครับขึ้นไปตรงนี้ได้หรือเปล่า มูลค่าตลาดนะของตัวเอาคอยทั้งหมดนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1.56 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยัง ไม่สามารถทำจุด all time high ได้อยู่นะสำหรับตลาด มูลค่าตลาดของตลาดคริปโตนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างกับข่าวพวกนี้นะครับการแข่งขันเพื่อเป็นผู้นำคริปโตระดับโลกแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจและการเมืองโลกอย่างไรนะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับและถ้าชอบเนื้อหาอย่างนี้นั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆได้รับข่าวสารไปพร้อมๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับช่องที่เพื่อนๆไว้ใจได้นะสำหรับข่าวสารและมุมมองใหม่ๆในโลกของคริปโตและ macroeconomic นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ